เป็นอินไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
โอ้ครับบรรยากาศดีครับฟ้าใสสวยนะครับเห็นทุ่งหญ้าทุ่งนาหรือทุ่งหญ้าคล้ายๆกันสวัสดีครับผมตั๊กนภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับที่นี่ชุมชนสุเหร่าบ้านเกาะสุวินทวงศ์ซอย 7 เรื่องราวที่น่าสนใจผมนี้เป็นพืชชนิดหนึ่งที่ต้องบอกว่าผมเองก็ไม่เคยเห็นเขาเพาะได้ที่ไหนพืชที่ว่านี้เป็นอะไรไม่บอก ตามมาเลยดีกว่า ครับขณะนี้ผมกำลังก้าวข้ามนี่ ทางเข้าง่ายๆครับที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้การเพาะเห็ดทฤษฎีใหม่ใช่ผมมาเรื่องราวของเห็ดรับรองน่าสนใจมาพบกับผู้อำนวยการศูนย์กันดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับขอแนะนำครับคุณอาบิดีน
ครับผม
จิเหลา อาจารย์ดีนเป็นผู้อำนวยการศูนย์เรียนรู้การเพาะเห็ด
ครับ
ทฤษฎีใหม่อะไรคือทฤษฎีใหม่ครับ
จริงๆแล้วเราประยุกต์น้อมนำปรัชญาเกษตรทฤษฎีใหม่ เข้ามาประยุกต์เพิ่มอีกนิดนึง
ครับ
คือเดิมเนี่ยมันมีน้ำอยู่แล้ว มันมีต้นไม้ มันมีการจัดการบริหารต้นไม้อยู่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีพื้นดินข้างล่างไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร
ครับ
เรามีน้ำรดน้ำต้นไม้อยู่แล้ว เราทำยังไงที่รดน้ำตรงนั้นเนี่ยแล้วได้เห็ดออกมาด้วย แล้วเป็นเห็ดที่มีราคาแพง
อ๋อ
มีคุณภาพทางยาและคุณภาพทางเศรษฐกิจด้วย
เอาละเห็ดที่ว่าขอดูหน้าตาก่อนเลยไหม
ครับ โอเคครับ มาเลยฮะ
แล้วให้เดาว่าหน้าตาเป็นหน้าตานี้ชื่ออะไรอ่ะ เห็ดชนิดนี้เองครับ
จริงๆแล้วในเมืองไทยเนี่ยเราเรียกมันว่าเห็ดดางแหหรือเห็ดร่างแห
ด่างแห่
ในประวัติศาสตร์จีนนะครับเขาทานเห็ดตัวนี้มา 5,000 ปีแล้วครับ
มันมีคุณสมบัติยังไงฮะ
หนึ่งนะครับในเรื่องของความงาม
ครับ
นะครับสามารถทำเป็นเครื่องสำอางได้
อ๋อ
หมวกดอกนี่นะครับมันจะมีอุดมไปด้วยธาตุสังกะสี
ครับ
สามารถที่จะไปบำรุงเรื่องเกี่ยวกับสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายได้
โอเค
นะครับตัวดอกมันเนี่ยนะครับมันมีสารที่จะช่วยเรื่องของการกระตุ้นระบบประสาทให้สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองเก็บเกี่ยวให้ดูนะครับวิธีการเก็บเกี่ยวนี่นะครับก็เราก็เก็บนะครับนี่นะครับ
เก็บเกี่ยว ครับ อันนี้อาจารย์เพาะจากอะไรฮะ
เราใช้พวกเศษไม้ที่หาได้ในบ้านเราเนี่ย
อ๋อ นี่เก็บเกี่ยวแล้วนะฮะ
เนี่ยนะฮะเนี่ยเก็บเกี่ยวละเดิมนี่นะครับเห็ดเยื่อไผ่นี่เรานำเข้ามาจากประเทศจีน แต่ทีนี้พอนำเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นเห็ดตัวนี้อบแห้ง แต่พอมันอบแห้งปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะต้องเอาหมวกดอกตัวนี้ออกก่อน ซึ่งตัวนี้บำรุงสเปิร์มผู้ชายนะครับ
ซึ่งอันนี้บำรุงสเปิร์มผู้ชาย
ใช่ใช่ตัวนี้ถูกเอาออก
อันนี้ออกไปแล้วอ้าวทำไมเขาไม่ให้เรากินอ่ะ
ถูกเอาออกไปแล้ว นะครับ เนื่องจากต้องการความสวยงาม
ออกมาอย่างนี้
ต้องการความขาวของดอกยังไม่หมดครับยังไม่หมดเดี๋ยวคุณตั๊กรบกวนถือหน่อย
ครับ ยังไม่หมดนะฮะ เอาผมถือไว้ฮะ
นะครับตัวนี้นะครับที่มันเป็นเมือกวุ้นเห็ดเยื่อไผ่นะครับที่บำรุงความงามของผู้หญิงนะฮะมันจะเป็นพวกโปรตีนที่บำรุงพวกคอลลาเจนใช่ใช่
อุ้ยท่านผู้ชมครับมันนุ่มๆมันเหมือนเป็นเจลลี่
ตัวนี้แหละครับที่จะเอาไปทำเป็นเซรั่มทำเป็นสบู่ทำเป็นเครื่องสำอาง
อ๋อ เอาไปทาหน้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับนะครับตัวนี้ก็เอาออก
อ๋อ เอาออก
ตัวนี้เอาออกทีนี้ครับยังไม่หมดครับเวลาที่แบบขึ้นภัตตาคารครับเอาตัวนี้ออกครับ
ยังไม่หมดครับ ใช้แค่
เดี๋ยวผมลองหั่นให้ดูนะครับ
พระเจ้าเราโดนหลอกมาตลอดท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมลองหั่นให้ดูนะก็จะเป็นชิ้นๆอย่างนี้ที่อยู่ใน
โอ
ซุปนะครับ
้
ก็จะประมาณนี้ นะครับ
เป๊ะเลย
ซึ่งเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราทานเห็ดเยื่อไผ่ที่มาจากเมืองจีนเราจะทานได้แค่นี้ถ้าเราสามารถเพาะเห็ดเยื่อไผ่ได้ในเมืองไทยปุ๊บเนี่ยพวกนี้ความเป็นยาพวกนี้เราสามารถที่จะทานได้คนไทยสามารถที่หาทานได้จริงๆสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์จีนซึ่งเราก็ลองเอาสายพันธุ์นี้นะมาลองทดลองปลูกในเมืองไทยซึ่งปรากฏว่าก็ได้ผลดีผมการันตีได้อย่างหนึ่งว่าเมืองไทยเนี่ยทุกภัตตาคารไม่มีเห็ดเยื่อไผ่ดอกสดทำขายใช้ดอกแห้งจากประเทศจีนที่เอามาทำถูกต้องมาแช่น้ำให้มันพองๆ
เป๊ะเลย แล้วมาแช่น้ำ นั่นคือวิธีการใช้เขา
ถูกต้อง
ไม่เคยเห็นแบบนี้ครับ
ไม่มีแบบนี้
งั้นเราย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของเขาที่นี่กันดีกว่า
ครับ
ว่าอาจารย์เริ่มปลูกกันอย่างไร
ครับ
ครับมาถึงตรงนี้เราจะเห็นว่ามีก้อนเชื้อเห็ดเยอะแยะเลยอาจารย์
การทำเห็ดเนี่ยนะครับหัวใจสำคัญเลยก็คือเรื่องของการทำเชื้อตัวนี้เราใช้ดอกเห็ดหลินจือในการเลี้ยงเห็ดหลินจือเวลาที่ผมต้มแล้วก็ทิ้งลงไปปุ๊บประมาณ2วันเท่านั้นราขึ้นเต็มเลยก็ไปฉุกคิดได้ว่าแบบเฮ้ย
ครับ
มันน่าจะมีอะไรก็เลยเอาเชื้อเห็ดเยื่อไผ่เนี่ยลงไปเลี้ยงดูเราได้เชื้อมาปุ๊บเนี่ยก็เลี้ยงเชื้อให้มันเต็มนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็มาทำก้อน นี่แหละครับ
อันนี้กำลังเดินอยู่นะฮะ
หลังจากที่เราตัวนี้มันเต็มแล้วนะครับเราก็เนี่ยเอาตัวนี้หยอดใส่เข้าไปในนี่ใช่ครับเกลี่ยเชื้อใส่เข้าไปในนี่เป็นการกระบวนการทำให้อาหารตัวนี้มันปลอดเชื้อแล้วเราใส่เชื้อเห็ดเข้าไป 1 ชิ้น
ก็คือเขี่ยเชื้อ แปลว่าต้องไหนต้องนึ่ง
ใช่ต้องผ่านการนึ่งการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนครับเราใช้ความร้อนที่เบสิกเลยนะครับ100องศา
อ่าฮะ อ๋อ100 องศา
ด้วยการต้มน้ำ
ต้มน้ำธรรมดาอ่ะครับ
ครับจากนั้นนะครับเราก็เอาเชื้อที่มันเดินเต็มแล้วเนี่ยครับมาลงก้อนก็จริงๆไอ้ตัวนี้ครับก้อนขี้เลื่อยเนี่ยต้องอบก่อน
เริ่มมา อบก่อน
นะครับ
จากตรงนี้ไปเชื้อเดินเต็มก้อน
ครับ
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ
ใช้เวลาประมาณ1เดือนครึ่ง
1 เดือนครึ่งหลังจากนั้น
ครับจากนั้นน่ะตัวนี้พร้อมแล้วที่จะเอาไปลงแปลง
เอาเป็นว่าอย่างนี้เลยอาจารย์บอกลงแปลงเราไปดูเลยดีกว่าครับวิธีการเพื่อความชัดเจนตามมาเชิญครับ
ครับ ได้ครับไป คือดินที่เราเห็นขาวๆเนี่ยเนื่องจากว่าผ่านการเพาะมาแล้ว1ครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำการตากดินแล้วก็โรยปูนขาว
อ๋อ ก็คือตะกุยดินออกตากดินให้แห้ง
ใช่ใช่ครับ ถูกต้อง
โรยปูนครับ
เราก็จะมีนี่วัสดุผสมก็คือแกลบจากนั้นลงเชื้อครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเราใช้วิธีหักเป็นก้อนๆนะครับอย่างนี้ช่วยถือหน่อยครับ
อ๋อ ใหญ่กว่าลูกปิงปอง
ใช้วิธีการหักอย่างนี้ครับ
อ๋อต้องหัก
ประมาณนี้ครับประมาณสักใหญ่กว่าลูกปิงปองนิดนึงประมาณเท่านี้เลย
ครับ ประมาณนี้
นะครับจากนั้นเราก็วางกระจายไปในแปลงวางกระจายไปในแปลงอย่างนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามีเชื้อมากเนี่ยเราก็วางได้เยอะเชื้อก็เดินเต็มเร็วออกเห็ดออกดอกเร็วแต่ถ้าเรามีเชื้อน้อยเราก็วางห่างๆไปกว่าที่เชื้อมันจะเดินเต็มแปลงกว่ามันจะออกดอกก็ใช้เวลานานขึ้น
ผมหักได้ไหมฮะอาจารย์ วางสามแถว อ่าฮะ อ่าฮะ อันนี้วางเสร็จแล้วทำไงต่อครับอาจารย์
อาหารเสริมของตัวเห็ดเยื่อไผ่เนี่ยครับก็จะเป็นนี่ครับ ไม้ไผ่สับ
อ๋อไม้ไผ่สับ
ถูกต้องครับเนื่องจากว่ามันเป็นเห็ดเยื่อไผ่คือเดิมเนี่ยในเมืองจีนมันขึ้นอยู่ในป่าไผ่นะครับ
นะฮะ อ๋อ ก็เลยต้องใช้ไผ่
ใช่ครับ จากนั้นครับนี่ครับ
อันนี้ของหวานของแท้ท่านผู้ชมไม่ต้องบอกกันเลย
เอาเห็ดเยื่อไผ่เป็นเชื้อรา
อาหารเชื้อราถ้าอาจารย์ถือขนาดนี้ผมต้องต่อน้ำตาลแล้ว
คือแป้งและน้ำตาลเพราะฉะนั้นเราใส่ไปเนี่ยปุ๊บเพื่อให้แบบเชื้อมันเจริญไวขึ้น
ครับ ใส่น้ำตาลอีก
จากนั้น
ยังมีอาหารเสริมอีก
ครับอีกตัวหนึ่งครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวครับอันนี้คือ
ที่ว่าคือ ขี้วัว
ถูกต้องครับ ก็คือ เปียกหรือแห้ง
ต้องแห้งอีกเหมือนกัน
ถูกต้องครับคีย์ของมันก็คือให้แห้งนะครับก็โรยเป็นอาหารเสริมครับ ขี้วัวเนี่ยมันจะไปช่วยเรื่องของการเพิ่มจุลินทรีย์ในแปลงนะครับเนื่องจากเห็ดเยื่อไผ่มันเป็นเห็ดดินเราต้องเลี้ยงจุลินทรีย์ควบคู่ไปกับการให้มันกินอาหารแล้วเดี๋ยวมันก็จะอยู่แล้วออกดอกออกผลต่อไปก็เป็นอาหารหลักข้างบน
อ๋อ ไม้ ขี้กบ
ครับใช่ครับ
โรยเลยครับลุง
หลักการก็คือโรยให้มันกลบทับเชื้อไปเลยครับ
โอ้ทับเลยฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ต้องใช้เยอะหน่อย
ใช่ครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเชื้อมันอยู่ตรงกลางเนี่ยเวลาที่มันเจริญมันจะได้เจริญออกรอบทิศ
อ๋อครับ
ถูกไหมครับ แล้วมันทำให้เชื้อมันเต็มแปลงเร็วขึ้น
อ๋อครับ
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเอาดินคลุมแล้ว ใช้ดินถุงที่มันมีขายตามตลาดทั่วไปถ้าเราหาดินไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกษตรกรที่อยู่ตามต่างจังหวัดอยู่แล้วเนี่ยดินไม่ต้องซื้อครับเราไปหาตามเรือกสวนไร่นาหลังบ้านในสวนของเราก็ได้
ครับ เขาพลิกที่นาขึ้นได้เลย
ถูกต้องครับ
หลังจากนี้ไปเสร็จแล้ว
ครับ จากนั้นครับ
เหลือใบไผ่
ถูกต้องนี่ครับ
ปิดปลิววับลงเลยต้องคุมเลยใช่ไหม
คลุมเลยครับ คลุมเลยครับ คลุมเลยครับ
เอาละครับอันนี้เห็นขั้นตอนการปลูกต่อไปขั้นตอนเดี๋ยวพักแป๊บเดียวมาดูเรื่องของขั้นตอนการแปรรูปกันบ้าง
เป็นอินไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับกลับมาช่วงนี้ครับเรื่องราวของการแปรรูปอันนี้คืออะไรฮะ
ครับตัวนี้เนี่ยคือดอกเห็ดเยื่อไผ่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่มันเป็นแห้ง
ท่านจำได้ใช่ไหมฮะเมื่อกี้เราหยิบกันมาให้ดูก่อน
นะครับ ถูกต้อง
อันนี้โคนมันเมื่อกี้แต่นี่ดอกเล็กหน่อย
<laughs> ครับ
นี่คือดอกมันนะฮะพัฒนาการมาแตกปุ๊บโยขึ้นมามันก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
อันนี้มีประโยชน์สูงสุด
มีประโยชน์สูงสุด
เอาละ
นะครับดอกตูมแนะนำให้ทานดอกตูมเพราะได้ประโยชน์สูงสุดครับ
งั้ นเรากินดอกตูม อาจารย์ทำให้ผมกิน
ครับผมเดี๋ยวเราจะลอกเปลือกออกมาครับ
นี่ปลายมันสวยมากนะครับทุกครับมันมีลักษณะของ
มันจะเป็นศิลปะดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเชฟก็จะต้องมือเบาหน่อยนะครับพอเราลอกเปลือกออกมาเห็นไหมครับ
นี่มีเมือกอยู่นี่นะฮะโทษนะฮะขออนุญาต
นี่ครับ เมื่อวูดถูกต้องนี่แหละครับอันนี้ตัวดีเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยมันจะไปกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวผู้หญิงกินเข้าไปแล้วสวยเนี่ยครับ มันเริ่มสวยงามแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูว่าเดี๋ยวดอกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเซรั่มใช้เอง
โอ้
นะครับ
หลังจากขุดเมือกมันแล้วส่วนที่เป็นเซรั่ม
เดี๋ยวตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปทำต่อเดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะครับซึ่งมันก็จะมีตัวนี้ครับ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นดอกสด
ดอกสดที่อยู่ข้างในครับ
นะครับใช่ตัวนี้นะครับหาทานยากนะครับ
เหมือนจางมะพร้าวเนาะคล้ายๆครับ
หาทานยากนะครับนี่พอเรา
เนื้อข้างในเป็นยังไง
แวะเข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ
เฮ้ย
ซึ่งตัวนี้ครับจะเห็นไหมครับว่าแค่หนึ่งดอกนี่เราสามารถทำต้มยำได้แล้วหนึ่งถ้วย
นี่ทำต้มยำได้ฮะ
ใช่ครับ
อร่อยไหมอาจารย์ผมอยากรู้รสชาติเป็นยังไงจังเลย
อร่อยมาก คือทำเป็นพวกน้ำแกงอะครับพวกน้ำแกงพวกแกงเลียงแกงเผ็ดแกงป่า
โอ้มันน่าสนใจมากครับคุณผู้ชมครับ
ต้มแซ่บ ใช่ครับหรือเราจะเอาไปแช่น้ำปลาหรือเอาไปดองพวกนี้มันก็จะเป็นพวกกรรมวิธีการแปรรูป
อาจารย์ทำอะไรไว้แล้วบ้าง วิธีการแปรรูปของเรา มีอะไรบ้างที่จะแปรรูปในวันนี้อันนี้เราผ่ากันอยู่เมื่อกี้นะ
ครับผม ก็ เดี๋ยวมันจะมี2ส่วนนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราได้ทำการขูดวุ้นเห็ดเยื่อไผ่มาแล้วเดี๋ยวตัวนี้นะครับเราจะทำเป็นเครื่องสำอางใช้เองในบ้าน
เอาเมือกออก เซรั่มที่บอก
ถูกต้อง
ผิวท่านจะชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีอ้าวเริ่มเลยครับอันดับแรกทำยังไง
ถูกต้องครับ ครับผม อันดับแรกครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นวุ้นเห็ดเยื่อไผ่กับน้ำแร่นะครับอัตราส่วนก็1:10 นะครับ
ครับ 1 ต่อ 10นี่กะเอาต้องต้มด้วยฮะ
1:10 กะเอาครับ คิดอะไรมากตอนนี้เราต้องการแตกโมเลกุลมันด้วยความร้อน
อ๋อเข้าใจหลักการเป็นอย่างนั้น
นะครับ ดูดีนะครับแต่ว่าจริงๆเอาไปต้ม
จริง
<laughs> เคยทำแป้งเปียกไหมครับ
<laughs> แบบนั้นเลย
แบบนั้นเลยครับก็คนๆให้มันเป็นแป้งเปียกนะครับเดี๋ยวคนให้มันละลาย
อ๋อ โอ้มันข้นขึ้นเรื่อยๆฮะสังเกตนะครับทุกท่านครับนี่เป็นวุ้นแล้วนะฮะ
จะใช้ ครับ
มันจะแข็งตัวไหมอาจารย์
ไม่แข็งไม่แข็ง
ไม่แข็ง
มันจะเป็นแป้งเปียกที่ไม่แข็งตัว
อย่างนี้เลยอยู่อย่างนี้เลย
ครับใช่ใช่มันอยู่อย่างนี้นะครับ
มันจะยืดไหมฮะ
ใช่ใช่ โอเคนะครับ
มาต่อ
ตอนนี้เนี่ยเราได้แล้วนะครับ
แบบนี้เลยท่านผู้ชมครับ
ครับ ใช่ไหมฮะ
ขออนุญาตนะ แล้วมันมีกลิ่นแต่ไม่ใช่กลิ่นแบบเห็ดแล้วนะ
เห็ดเยื่อไผ่ ใช่ใช่ใช่
ถ้าถามผมนะกลิ่นคล้ายๆรังนกอย่างนั้นท่านผู้ชม แปลกดีฮะต่อครับอาจารย์มาแปรรูปอย่างที่สองกัน
ครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเอาตัว ดอกเห็ดเยื่อไผ่ดอกตูมนะครับที่เราปอกเปลือกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาต้ม
ฮะ ครับ
นะครับเพื่อทำให้มันสุกก่อนแล้วเราจะเอาไปทำเป็นเห็ดเยื่อไผ่แช่น้ำปลาหลักการตัวนี้นะครับคิดว่าเราทำการต้มไข่ครับ
เหมือนต้มไก่เลย
ครับผม
เอาน้ำท่วมๆนะ
ต้มให้ท่วมๆครับผม
ครับ
หลังจากที่เราต้มสุกแล้วนะครับปุ๊บเนี่ยตัวนี้เนี่ยเรา ทำเป็นน้ำปลาแช่เตรียมไว้เป็นน้ำปลา1ส่วนแล้วก็น้ำสะอาด10ส่วนตัวนี้เอาไปต้มให้สุกก่อนนะครับน้ำปลามันจะได้สุกพอเราต้มตรงนี้สุกปุ๊บเนี่ยเราก็ตักตัวนี้มาใส่ในนี้นะครับเราก็จะได้เป็นขวดนี้
อันนี้น้ำปลา ครับ อันนี้คือสุกแล้ว
ใส่ตู้เย็นเก็บไว้เป็นเดือนเลย
เป็นเดือน
ครับ
ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเก็บได้กี่วัน
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งผมชิมตัวนี้เลยไหมฮะ
ครับ ใช่
สุดยอดครับมีความนุ่มและมีความกรุบกรอบมีความแปลกต้องมาลองชิมเองผมอธิบายท่านไม่ได้หมดมันน่าสนใจครับท่านผู้ชมครับพูดถึงผลิตภัณฑ์ตรงนี้อันนี้เราเห็น2อย่างแล้วนะยังมีอีกที่นี่
ใช่ครับ ครับ ครับ
ดูนู้นดีกว่าครับมา
โอเคครับ
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือสิ่งที่ได้วันนี้เราแปรรูปเราเห็นแล้วเรามีเซรั่มที่อาจารย์ว่าอาจารย์ดีนะฮะอันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวนี้เป็นของนักเรียนเราเองนะครับเขามี
นักเรียนทำสวยขนาดนี้
เป็นนักเรียนที่มาเรียนเทคนิคการเพาะที่นี่นะครับแล้วเขาไปต่อยอดเป็นเซรั่ม
อ๋อเป็นธุรกิจของเขาแล้ว
นะครับตัวนี้นะก็จะเป็นตัวเห็ดเยื่อไผ่ที่เราทำพอดอกบานแล้วเอามาตากแห้งหรืออบแห้งอ่ะมันจะได้อย่างนี้เมื่อกี้เราทำสารตั้งต้นเซรั่มที่เรากวนเป็นแป้งเปียกเห็นไหมครับ
ครับ
ตัวนี้นะเราก็มาสมทำสบู่ได้ตัวนี้นะเราเป็น สบู่เห็ดเยื่อไผ่น้ำผึ้ง
อ๋อน้ำผึ้ง
แล้วเราก็มีตัวใยบวบอยู่ข้างในเวลาที่เราทาเราจะได้สครับผิว
อันนี้ ยายบวบนะฮะอ๋อไม่ใช่เยื่อไผ่นะ
ใยบวบใยบวบ ใยบวบครับ
วันนี้เราได้เห็นเรื่องราวการเติบโตการเพาะเลี้ยงอย่างน้อยคร่าวๆครับสนใจต้องมาเรียนรู้ที่นี่เพราะที่นี่เขาเป็นศูนย์เรียนรู้นะการเพาะเห็ดทฤษฎีใหม่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ไม่ไกลกรุงเทพอยู่แล้ว
ครับ
ก็คืออยู่ในกรุงเทพแหละมีนบุรีครับ
ถูกต้องครับเขตมีนบุรีเรามีหลักสูตรสอนเนี่ยก็คือสอนการเพาะเห็ดเยื่อไผ่แล้วก็สอนเรื่องของการแปรรูปเห็ดเยื่อไผ่2หลักสูตรนี้ฟรี
ครับ ฟรี
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะทำเชื้อได้ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นหลักสูตรที่ ไม่ฟรี
ไม่ฟรีไม่แพง
ครับ เราขายก้อนเชื้อไม่กี่ก้อนก็คุ้มแล้วครับ
ช่วงหน้าเราจะขออนุญาตนำเรื่องดีๆวัตถุดิบดีๆนั่นคือเห็ดเยื่อไผ่ไปทำอะไรกินในครัวของเราวันนี้ขออนุญาตอาจารย์นะ
ครับผม
ขอบคุณอาจารย์มากครับอาจารย์ดีนครับ
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์อเบดี จิเหลานะ
เป็นอินไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์น้ำมันพืชโอลีนโอลีนอยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่งมีร่างกายที่แข็งแรงเลือกอร่อยเลือกโอลีนชุดครัวกันน้ำสแตนเลส GO ครับกลับสู่ช่วงนี้ครับก่อนอื่นเลยขอบคุณมากๆครับชุมชนสุเหร่าบ้านเกาะเรื่องราวของเห็ดแน่นอนครับเห็ดที่เราไปในวันนี้นั้นคือเห็ดเยื่อไผ่เราจะทำเมนูกันที่มีชื่อว่าดอกเห็ดเยื่อไผ่ตะไลกุ้งคำว่าตะไลหมายถึงถ้วยครับท่านผู้ชมครับเป็นถ้วยเล็กๆเป็นถ้วยตะไลเอาไว้ใส่ขนมอาจารย์อธิบายให้เราดูแล้วถึงวิธีการแตกตัวของซีรั่มของเขาคือการนำเมือกของเขามาแล้วก็ต้มในน้ำร้อนให้มันแตกตัวตรงเปลือกนี่เขาไม่ใช้กันงั้นผมขออนุญาตขูดเอาซีรั่มไปใช้เราใช้ทำอะไรเหรอครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเราขูดเมือกเก็บเอาไว้มันคือส่วนที่มีประโยชน์ ส่วนกลีบนี้เราไม่ใช้ นั่นโอเค ครับ สัก3หัวผมจะเอาดอกเห็ดไปคั่วในกระทะผมจะลงไปจี่ทั้งหัวนี่เลย จะคั่วกันในกระทะให้เขาแห้ง เรามีกุ้งอยู่ใช่ไหมโขลกกุ้งทั้งหมดนี่ สับสักนิดนึง เอาละครับ แล้วก็ ลงไปในครก เมื่อเขาเริ่มเหนียวขึ้นขออนุญาตใส่เกลือลงไปหน่อยนึงครับนิดๆพอให้มีรสชาติ พริกไทยสักหน่อยหนึ่ง ใส่แป้งกันเล็กน้อยเป็นแป้งมันครับ นั่นแหละ ช่วยเขานิดนึง โอเคครับนี่คือส่วนของเนื้อกุ้ง น่าจะเนื้อ ละเอียดดีครับเราล้างมือก่อนนะครับเอาละอันนี้คือส่วนที่เป็นลูกชิ้นกุ้ง ปั๊มโอเคส่วนนี้จะเห็นว่าตรงนี้เขาจะเริ่มปริๆนิดหน่อยแสดงว่าข้างในเขาเริ่มสุกมากขึ้นครับ เห็นไหมครับ นี่มีความปุ๊บเดือดเดือดอยู่ผมจะขออนุญาตผ่าแบบ4แล้วกันนะครับ นี่คือส่วนที่เราจะนำไปทำกับตัวที่เป็นกุ้งตะไลของเรานั่นเอง เราก็แค่อยากจะห่อเขาไว้ครับท่านผู้ชมนะเราก็แค่ทำให้เขาเป็นที่วางเหมือนถ้วยตะไลที่เราจะวางอะไรต่างๆไว้ นี่ อย่างนี้แหละ นะครับ วางไว้ หลังจากนั้นเราก็อาจจะคลุกแป้งมาอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อให้มันเกาะตัวเพราะหลังจากนี้ไปเราจะนำไปจี่ในกระทะที่มีน้ำมันอยู่เล็กน้อยครับวันนี้เราใช้รำข้าวก็ได้ครับน้ำมันรำข้าวมีคุณสมบัติดีนะครับทนความร้อนได้สูงและมีประโยชน์มากผมใส่น้ำมันลงไปพอสมควรครับสักช้อนโต๊ะหรือถึงประมาณ2ช้อนโต๊ะได้ครับ ดูจากนี้ขนาดนี้แล้วก็ประมาณนั้น ระหว่างที่รอน้ำมันร้อนเรามีขิงอยู่ตรงนี้ครับ ต้นหอมครับ ถ้าอาจจะมีพริกสักเล็กน้อย ผมอยากได้แต่ตัวเนื้อสีแดงๆครับเอาไว้แต่งสีเขาเม็ดนี่เราไม่ต้องใช้ก็ได้ แค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับช่วงสุดท้ายทำซอสง่ายๆที่จะเอาไว้สำหรับกินเอาละครับน้ำมันเราร้อนนี่คือส่วนที่เราลงแป้งไว้บางๆลงไปครับ เอาส่วนที่เป็นเห็ดขึ้นไว้ครับ ผมจะให้เขาทอดอยู่นานพอที่มันจะพอมีกรุบกรับกรุบกรับเหมือนมีผิวสัมผัสที่ค่อนข้างกรอบนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งจำได้ใช่ไหมครับส่วนที่เป็นเจลที่เราได้มาจากส่วนที่เป็นเปลือกด้านในเติมน้ำสักเล็กน้อย ผมก็กะว่าสัก หน่อยนึงอ่ะ แล้วผมก็จะคนให้เขาละลายอยู่อย่างนี้ก่อน เขาก็ลอยตัวอยู่อย่างนี้แหละครับ นะ ระหว่างนี้เราก็มาดูกัน เห็นไหมครับตัวเนื้อกุ้งค่อยๆพองขึ้นนะครับมันมีความกรอบมันมีผิวสัมผัสที่น่ากัด ตอนนี้เนื้อกุ้งพองดีครับพองตัวขึ้นดีเหลือเกิน อ่ะ คีบขึ้นทีละชิ้นเลย น้ำมันส่วนนี้นะครับยังสามารถนำไปใช้ได้ ครับ เหลือสักช้อนหนึ่งแล้วเราจะใส่ตัวที่เป็นขิงนี่ท่านผู้ชม แล้วเราจะผัด ขิงให้หอมครับในน้ำมันที่เราทอดเมื่อกี้แหละเพราะน้ำมันนี้จะมีกลิ่นของกุ้งอยู่แล้วเราจึงปรุงรสกันเล็กน้อยครับด้วยซอสหอยนางรม สักช้อนหนึ่ง ซีอิ๊วขาวสักเล็กน้อยให้รสชาติกลมกล่อมนั่นแหละ น้ำตาลเล็กน้อย ใส่พริกลงไปหน่อยนึง นั่นแหละ เพื่อเพิ่มความหอมและนี่คือน้ำที่เราใส่เมื่อกี้ใช่ไหมครับละลายลงไป ผมไม่ได้ใส่แป้งท่านผู้ชมดูความข้น ของตัวเจลที่มันอยู่ในเห็ดมันข้นธรรมชาติจริงๆครับท่านผู้ชมครับแน่นอนครับใส่ซอสลงไปเลย จางจาง นี่แหละครับดอกเห็ดล้วนๆ ดอกเห็ดเยื่อไผ่ตะไลกุ้งพร้อมเสิร์ฟครับอยากดูว่าเนื้อข้างในเป็นอย่างไร นี่ครับ น่าฮะ ตัวกุ้งตัวดอกเห็ดครับ แต่เมื่อเข้าปากแล้วท่านจะได้สัมผัสท่านจะได้รู้สึกกับรสชาติของดอกเห็ด ที่อยู่กับกุ้งได้อย่างกลมกลืนผมว่ามันแปลกและอร่อย พบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับพวกเราครับถึงพริกถึงขิงดูย้อนหลังครับใน YouTube Facebook แนะนำติชมมาได้ครับผมตั๊กนภัสกรถึงพริกถึงขิงวันนี้ลาสวัสดีครับ